สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจอกับคุณครูพัดศรีอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูพัดศรีพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่วัดทุ่งเศรษฐีค่ะ วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีมหาเจดีย์รัตนะหรือมหาเจดีย์ไตรโลกนาถ ได้ถูกสร้างโดยความริเริ่มของหลวงตาอ๋อย หรือที่รู้จักกันในนามหลวงตาย่ามแดง ท่านได้ชักชวนลูกหลานศิษยานุศิษย์ร่วมกันสร้างพระมหารัตนเจดีย์แห่งนี้บนที่ดินแปลงหนึ่งของท่าน ความโดดเด่นของมหาเจดีย์ที่รูปแบบการก่อสร้าง ที่สะท้อนถึงความเชื่อต่างๆ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างองค์เจดีย์สำคัญทั้ง3โลกคือ เจดีย์จุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นครเจดีย์ในนาคพิภพ และมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกนาถบนโลกมนุษย์ มาเยือนที่นี่เพียงที่เดียวก็เหมือนกับว่าได้มาสักการะองค์เจดีย์ทั้ง3โลกเลยทีเดียว พระมหาเจดีย์สร้างมาจากความเชื่อที่ว่าจุดนี้ก็คือบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่าง3โลกธาตุทั้งสวรรค์มนุษย์และเมืองบาดาล ตั้งอยู่กลางบึงน้ำล้อมรอบตกแต่งบันไดทั้ง4ด้านด้วยลวดลายของสัตว์4ตระกูล เรียกว่าบันไดธาตุสี่พร้อมผู้ดูแลทั้ง4ทิศ องค์เจดีย์ออกแบบเป็นเจดีย์โถงโล่งทรงระฆังคว่ำแบบนานาชาติ ทั้งไทย ทิเบต จีน ฝรั่ง ผสมผสานกันอย่างสวยงาม ยังมีจุดสักการะเจ้าแม่กวนอิม พระสังฆจาย พระศิวลี และยังมีลานนรกที่สร้างเตือนสติด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าของ พระมหาเจดีย์นะคะ จะมีดอกไม้สวยงามนะคะ ปลูกไว้ ตกแต่งไว้นะคะ ก็จะมีคนดูแลนะคะ ซึ่งจากสังเกตของครูพัดศรีแล้ว พระมหาเจดีย์แห่งนี้นะคะ มีการจัดระบบดูแลอย่างดีเลยค่ะ ทั้งคนสวนแล้วก็คนทำความสะอาดของภายในมหาเจดีย์นะคะ จะเป็น2คนสามีภรรยานะคะ ส่วนคนสวนข้างนอกก็อีกหลายคนเลยค่ะ แสดงว่ามีการบริหารจัดการที่ดีมากนะคะ ดูดอกไม้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ดอกสีแดงกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักเลยค่ะ สวยนะคะ คุณครูพัดศรีชอบมากเลยดอกไม้สีต่างๆ จะไปที่ไหนก็จะขอ ถ่ายคลิปนะคะตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ทราบทั้งหมดว่าเป็นดอกอะไรนะคะ รู้ว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามก็จะถ่ายทอดโดยคลิปนี้แหละค่ะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เสียงนกร้องเป็นนกจริงๆนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มีในคลิปนะคะหรือว่าเสียงเพลงประกอบนะคะนกจากทางในวัดนะคะ วันนี้นะคะคุณครูพัดศรีมีตากล้องนะคะท่านผู้ชมลูกชายค่ะลูกชายสุดหล่อของครูพัดศรีนะคะ น้องขนมปังเบลดค่ะถ่ายให้คุณแม่ค่ะปกติครูพัดศรีจะถ่ายด้วยตัวเองนะคะท่านผู้ชมวันนี้มีช่างภาพนะคะกิติมศักดิ์มาด้วยค่ะ ครูพัดศรีกำลังจะเดินขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมในพระมหาเจดีย์นะคะเราไปกันเลยค่ะตามคุณครูพัดศรีมาเลยค่ะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะเราต้องกางร่มค่ะทางวัดนะคะจะมีบริการร่มฟรีให้เรานะคะพอลงมาเราก็จะมาทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะคะ มันมีหลายค่าเหมือนกันเป็นตู้ๆไปค่ะเราก็จะทำบุญนะคะเพื่อบำรุงวัดนะคะ เราจะเข้ามาในพระ มหาเจดีย์ข้างในนะคะเพื่อมาสักการะหลวงปู่ดำค่ะหรือพระพุทธนีรวันโนสีโลทรัพย์อุดมพระพุทธรูปที่ประดิษฐานในองค์พระเจดีย์เป็นพระพุทธรูปเนื้อสีทอง ผิวสีดำหน้าตัก155 เซนติเมตรค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามานะคะ ทางวัดก็จะเตรียมธูปให้เรานะคะ แล้วก็ เทียนหอม แล้วก็ กระดิ่งค่ะ เพื่อให้เรามาอธิษฐานขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ ผู้ปกครองทิศเหนือมหาเทพแห่งความมั่งคั่ง ชอบให้ทรัพย์กับผู้ประพฤติดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากระดิ่งนี้นะคะ มาแขวนด้านนอกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลงมาที่ห้อง บาดาลนะคะ ใต้พระมหาเจดีย์นะคะ หรือว่าห้องปริศนาธรรมวงไวยสยาวันตั้งอยู่ใต้มหาเจดีย์เป็นห้องแสดงภาพปริศนาเกี่ยวกับวงจรชีวิตเกิดแก่เจ็บตายค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปปั้นของท้าว ทัตตรสมหาราชเป็นผู้ปกครองประจำทิศตะวันออกเป็นหัวหน้าพวกคนธรรพ์เป็นเทพเจ้าพวกหนึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านดนตรีและศิลปะการฟ้อนรำและชำนาญในเพลงขับยิ่งนัก คนธรรพ์เล่นดนตรีเป็นทุกตัวตนเลยทีเดียวผู้มีแว่นแคว้นอันมั่นคงหรือผู้รั้งเมืองชื่อพญานาคหรือเรียกช้างเอราวัณ ต่อไปนะคะเป็นรูปปั้นของท้าววิรุณปักษ์เป็นหนึ่งในสี่จตุมหาราชผู้ปกครองทิศตะวันตกเป็นโอรสของท้าวรัตเตียนและนางการอัคคีนาคราชมีอนุชาชื่อท้าว ทศชิตฤทธิรนเป็นเทพเจ้าแห่งนาคทั้งปวงในเทวดาตำนานยุคต้นทรงดำรงตำแหน่งท้าวสักกะ ส่วนจุดนี้นะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะของพระมหาเจดีย์นะคะ จะเป็น ที่ประดิษฐานของพระสังฆจายพระศิวลี พระแม่กวนอิม ซึ่งเราจะสามารถมาสักการะขอพร ที่นี่ได้นะคะ หลวงตาท่านดำริว่าผู้คนในยุคหลังๆนั้นห่างไกลจากศีลธรรม ขาดความเกรงกลัวต่อบาปกรรม จึงให้จำลองสภาพขุมนรกต่างๆไว้ในบริเวณวัดทิศตะวันออก ซึ่งประกอบด้วยรูปปั้นพญายม เปรต และนรก5ขุม แสดงวิบากกรรมของสัตว์นรกหมู่ต่างๆ อันเกิดจากการละเมิดศีลห้า เพื่อเป็นอุทาหรณ์ของผู้ใหญ่และเยาวชนสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกับครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย